เชลยทรายบำเรอรักตอนที่ 17 ชีคฮัมเดนมองจ้องประตูหน้าห้องของลันนาด้วยใบหน้านิ่งๆริมฝีปากกระตุกยิ้มออกมาบางๆนึกทึ่งอยู่ไม่น้อยกับความอดทนของลันนาขนาดเขาเองเดินตามหลังเธอมาก็ยังเหนื่อยขนาดนี้แต่เธอตัวเล็กนิดเดียวกลับเดินเรื่อยเปื่อยคนเดียวมาเกือบ2 กิโลเมตรช่างไม่กลัวอันตรายเอาเสียเลย เขามองนาฬิกาข้อมือตอนนี้มันเกือบเที่ยงคืนแล้วและเขายังไม่เห็นลันนากินอะไรตั้งแต่บ่าย เขาเดินออกไปจากตรงนั้นสวนเข้ากับเจ้าของหอพักที่เอ่ยทักทายเขาก่อน คุณนั่นเองห้องคุณอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ ช่วยอะไรหน่อยได้ไหม ชีคฮัมเดนยื่นเงินออกมาให้อีกฝ่ายหลายใบเจ้าของห้องพักรีบคว้ามาก่อนที่จะทันได้ถามซะอีกว่าให้ช่วยอะไร ว่ามาได้เลย คุณช่วยหาอะไรให้เจ้าของห้องนี้กินหน่อยให้เหตุผลอะไรก็ได้แต่ต้องไม่ใช่บอกว่ามีคนสั่ง ชีคฮัมเดนหมุนตัวออกไปจากตรงนั้นไม่ได้คิดจะพักในห้องที่ตัวเองเช่าเอาไว้หลายห้องเพียงเพราะไม่ไว้ใจให้ใครอยู่ใกล้เธอ แปลกคนเช่าห้องไว้ตั้งหลายห้องแต่ไม่พัก เจ้าของหอพักออกไปจากตรงนั้นกลับมาพร้อมแซนด์วิชแฮมเบอร์เกอร์พายและนมสดมาถึงก็เคาะประตูห้องของลันนาที่อาบน้ำเสร็จแล้วเตรียมจะเข้านอน หญิงสาวลุกขึ้นอย่างระวังเธอคว้ามีดมาถือไว้แล้วเดินไปชิดประตูพร้อมกับส่งเสียง ใครคะ พี่เองแวนดี้ หญิงสาวพรูลมหายใจออกมายาวๆอย่างโล่งอก เมื่อเปิดประตูออกไปก็เจอตะกร้าอาหารยื่นเข้ามาพร้อมกับที่แวนดี้บอก ช่วยพี่กินหน่อยสิสามีพี่ซื้อมาเต็มตู้เย็นพี่กำลังลดความอ้วนคืนเอาไว้ในตู้เย็นมีหวังตะบะแตกแน่เลยนะไม่ต้องเกรงใจ นึกว่าพี่นอนแล้วซะอีกค่ะยังอุตส่าห์นึกถึงแต่ของพวกนี้แฟนพี่ซื้อมาถ้าเขารู้ว่าเอามาให้คนอื่นเขาจะไม่เสียใจหรอคะ เอาไปเถอะนะคืนอยู่ในตู้เย็นเปิดเข้าเปิดออกพี่ต้องเผลอกินเข้าไปแน่ งั้นก็ได้ค่ะขอบคุณนะคะพี่แวนดี้ถ้าแฟนพี่โหมซื้อมาอีกแล้วก็จะเอามาให้ช่วยบ่อยๆก็ได้นะคะไม่ต้องเกรงใจ ลันนาหัวเราะขึ้นแล้วรับมาอย่างไม่ลังเลเพราะตอนนี้หิวจนแสบไส้ไปหมด รอดตายไปอีกหนึ่งวันแล้วลันนา ลันนานั่งเท้าคางเล่นไปมา เมื่อวันนี้ผ่านมาเกือบ2 ชั่วโมงยังไม่มีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาเพราะหากเทียบกับร้านอื่นแล้วร้านเธอไม่มีอะไรดึงดูดมากพอเงินที่มีอยู่ก็ไปลงทุนซื้อของมาแล้วถ้าขายไม่ได้เลยเธอก็อยู่ไม่ได้เห็นทีว่าคงต้องหาอย่างอื่นมาขายแทนเสื้อผ้าคงต้องเป็นของที่คนยังขายน้อยอยู่ เป็นอีกครั้งที่เธอต้องหยิบเงินในกระเป๋าขึ้นมานับมันร่อยหรอเต็มทีเธอยังไม่อยากยอมแพ้กลับไปหาไบรอนเพราะแค่นี้เขาก็เดือดร้อนเพราะเธอมามากแล้ว ขายได้ไหมลัน สจีหญิงไทยวัยกลางคนที่เป็นคนดูแลที่นี่เข้ามาถามไถ่พอเห็นสีหน้าของเธอก็ได้แต่ยิ้มให้กำลังใจ อย่าเพิ่งท้อนะร้านเสื้อมันเยอะลันลองขายอย่างอื่นสิขนมไทยชาววังอาหารแปลกๆที่คิดว่า คนไม่ค่อยจะได้กิน อาหารแปลกๆล่ะคะ ลันนาคิดตามในหัวตอนนี้มีรายการอาหารของประเทศคาซิตาโดยเฉพาะอาหารที่ชีคฮัมเดนชอบมันน่าสนใจมากทีเดียวแต่เธอไม่อยากทำอะไรที่ทำให้นึกถึงคนใจร้ายคนนั้น ใช่แต่อย่าทำอาหารไทยนะคนทำเยอะแล้ว นั่นไงพอคิดจะทำก็มีคนมาดักคอเอาไว้เธอต้องทำอาหารของคาซิตาจริงๆแล้วสิ เห็นทีคงต้องงัดเอาความรู้ที่แม่สอนมาใช้ เดี๋ยวลันจะลองดูนะคะ ลันนาส่งยิ้มให้สจีจึงขอตัวไปถามไถ่คนอื่นต่อ ลันนามองเงินแล้วคิดหนักการทำอาหารต้องใช้ต้นทุนสูงแถมยังเก็บไว้ไม่ได้เหมือนเสื้อผ้า ถ้าวันนี้ขายเสื้อได้สัก 3-4 ตัวก็คงดีจะได้มีเงินไปต่อลมหายใจบ้าง ลันนาย่นจมูกลุกออกไปจัดเสื้อผ้าให้เข้าที่ทั้งที่มันก็อยู่ที่เดิมไม่มีใครเคลื่อนย้ายเพราะตั้งแต่เช้ามีคนเข้าร้านแค่ไม่กี่คน ตัวนี้เท่าไหร่คะ เสียงถามเป็นภาษาอังกฤษดังขึ้นเธอจึงหันขวับมามองด้วยสีหน้าแช่มชื่นรีบออกมาต้อนรับและแนะนำสินค้าคล่องแคล่วพอบอกราคาไปเจ้าของเสียงก็บอก เอาแบบนี้ทุกสีนะคะ ทุกสีเลยล่ะคะ ใช่ค่ะฉันชอบแบบมากเลยจะเอาไปฝากเพื่อน ได้เลยค่ะเดี๋ยวฉันรีบจัดใส่ถุงให้นะคะ ลันนารีบพับเสื้อใส่ในถุงพอลูกค้าออกไปแล้วเธอก็แทบกระโดดตัวลอยพร้อมกับพึมพำขอพรให้ได้ขาย 2-3 ตัวขายได้ตั้งเป็น10โหรู้แบบนี้ขอ10ก็ดี ลันนาหัวเราะแล้วฮัมเพลงอย่างอารมณ์ดีท่าทางหงอยๆเมื่อครู่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ซื้อมาแล้วค่ะลูกค้ารายแรกของวันที่ยอมควักเงินซื้อของลันนาเดินมาหาชีคฮัมเดน แล้วส่งเสื้อผ้าที่เพิ่งซื้อมาให้แต่ชายหนุ่มไม่รับพร้อมให้ค่าจ้างเพิ่มคุณรับไปเถอะขอบคุณมากที่ช่วยวะได้ทั้งของได้ทั้งค่าจ้างถ้าคุณอยากให้ฉันช่วยอะไรอีกก็บอกได้เลยนะคะ สาวคนนั้นหัวเราะร่าแล้วเดินออกไปชีคฮัมเดนจึงหันกลับไปมองลันนาที่แค่เห็นเธอหัวเราะและฮัมเพลงแบบนั้นก็อดทำให้เขาหัวเราะตามไม่ได้ ขายของได้ไม่กี่ตัวแต่ทำเหมือนถูกลอตเตอรี่แจ็คพอตเยเลี้ยงหมูเอ้ย ลันนาหอบหิ้วถุงข้าวของจากซูเปอร์มาร์เก็ตมาจนตัวเอียง เห็นแล้วทำให้ชีคฮัมเดนเริ่มจะทนไม่ไหว เขาเห็นเธอยืนรอแท็กซี่เหงื่อพราวไปทั่วขมับ เธอเดินมาแล้วมีคนชนหวิดจะล้มทั้งคนทั้งของอยู่หลายครั้ง แต่ก็เอาตัวรอดไปได้ทุกที ไว้ ลันนาอุทานเมื่อเธอโดนใครคนหนึ่งชนเธอแรงเหมือนตั้งใจ ของที่ซื้อมาหล่นกับพื้น เปื้อนดินไปหลายอย่าง เธอได้แต่อ้าปากค้าง เพราะคนทำนอกจากจะไม่ขอโทษแล้ว ยังแย่งแท็กซี่ที่เธอเรียกมาอีก หญิงสาวหยัดกายลุก แต่เจ็บฝ่ามือจนลุกไม่ขึ้น ชีคฮัมเดนก้าวขาแต่ช้ากว่าใครบางคนที่วิ่งพรวดพราดเข้ามาประคองเธอ ลัน คุณไบรอน มาได้ยังไงคะ รู้ได้ยังไงว่าฉันอยู่ที่นี่ ลันนาเลิกคิ้วอย่างแปลกใจ ผมไปตรงที่เขาจัดงาน ผู้หญิงไทยที่ชื่อสจีบอกว่าคุณปิดร้านแล้ว เขาบอกว่าคุณน่าจะมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแถวนี้ แล้วนี่ซื้ออะไรมาเยอะแยะ ไบรอนช่วยลันนาเก็บของ เธอมองของที่เสียหายไปเกือบครึ่งอย่างเสียดาย ผักคงต้องทิ้ง ฉันจะลองทำอาหารนะคะ เมื่อกี้มีคนมาชนฉัน แย่จังต้องซื้อใหม่ ผมไปเป็นเพื่อน ไบรอนแย่งของมาช่วยถือให้แล้วเดินออกไปพร้อมกับลันนาทำให้ชีคฮัมเดนถอนหายใจ เขาหมุนกลับเพราะเห็นว่าลันนามีคนดูแลแล้ว เขานั่งแท็กซี่กลับที่พัก เพราะขามาก็ใช้บริการแท็กซี่ เมื่อมาถึงก็พบว่าโอมามารอเขาอยู่ เมื่อไหร่ชีคจะกลับกีซา โอมามองหน้าผู้เป็นนายที่ดูทรุดโทรมมากกว่าทุกทีที่ได้เจอกัน เขาถอนหายใจค้อมศีรษะให้ชีคฮัมเดนแล้วถามจริงจัง ชีคจะทำแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ อะไรของแก ก็ที่มาเดินตามคุณลันนาแบบนี้น่ะสิ ชีครักเธอทำไมไม่บอกเธอไป จะร้ายใส่เธอเพื่ออะไรล่ะครับ โอมาถามอย่างไม่เข้าใจ ตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นผู้ชายจีบผู้หญิงแบบที่เต็มไปด้วยความดิบเถื่อน ก็จากเจ้านายเขานี่แหละ คนอะไรปากหนักเหมือนทำมาจากหิน พูดมากนะ เอางานมาให้ดูแล้วก็ตามฉันขึ้นมาที่ห้อง ชีคหนุ่มไม่ยอมตอบคำถาม แต่เดินนำนายทหารเพื่อนสนิทไปที่ห้อง แต่โอมาก็ยังดึงเข้าเรื่องเดิมมาเป็นหัวข้อสนทนา ชีครักเธอหรือเปล่า แกจะอยากรู้ไปทำไม ก็ถ้าชีครักเธอแล้วจีบผู้หญิงไม่เป็น ผมจะได้บอกให้ว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนในโลกชอบใช้ไม้แข็ง ไม่มีผู้หญิงคนไหนชอบผู้ชายที่ร้ายใส่ ถ้าชีคมัวแต่ปากแข็งอยู่แบบนี้ ไม่นานหรอกจะโดนคนอื่นแย่งไป รักเลิกอะไร ฉันก็แค่ ชีคฮัมเดนอ้ำอึ้งเพราะคิดหาคำตอบไม่ได้เหมือนกันว่าเขาไม่อยากจะเชื่อว่าตัวเองจะรักผู้หญิงธรรมดาอย่างลันนาได้เขาแค่ต้องการเธออยากได้ตัวเธอแต่เมื่อเธอไม่ยอมเป็นนกในกรงให้เขาจับขังเอาไว้อย่างที่ต้องการหัวใจของเขามันกลับร้อนรุ่มทุรนทุรายจนต้องมาทำอะไรบ้าๆแบบนี้ ลันนาเป็นผู้หญิงของเขาใครก็ไม่มีสิทธิ์ได้ครอบครองเธอยิ่งเธอทำเป็นไม่แยแสไม่สนใจเขาก็ยิ่งอยากเอาชนะแต่สิ่งที่ทำดูเหมือนจะทำให้ลันนาไกลห่างเขาออกไปทุกทีและทุกวินาทีไออาการปวดหนึบๆในหัวใจอย่างที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนก็ยิ่งมีมากขึ้น ชิค ผมขอเตือนในฐานะเพื่อน เราจะปากแข็งกับใครก็ได้แต่ต้องไม่ใช่กับคนที่เรารักเพราะนั่นจะทำให้เราเสียเธอไปตลอดกาล ผมฝากชิคไว้แค่นี้แหละครับ คงต้องขอตัวไปพัก ไม่ยอมไปทำงานแบบนี้ผมยุ่งจนหัวหมุนไปหมดเลย ประโยคท้ายโอมาอดบ่นขึ้นมาไม่ได้ ฉันจะเลื่อนตำแหน่งให้คราวนี้จะได้เลิกบ่นสักที พูดแบบนี้ค่อยน่าทำงานแทนหน่อยครับท่าน โอมาค้อมศีรษะลงต่ำแทบจะหลดสะดือชายหนุ่มจึงโบกมือให้อีกฝ่าย ไปพักเถอะ ชิคอย่าลืมนะครับที่ผมเตือนไว้น่ะถามหัวใจให้ดีว่าชิครักเธอหรือแค่อยากเอาชนะเท่านั้นผู้หญิงเนี่ยมีความจำพิเศษนะครับทำดีกับเธอแทบตายเธอจะจำได้เฉพาะตอนที่เราร้ายใส่ แล้วถ้าร้ายเยอะๆอย่างชิคเนี่ยระวังเธอจะเกลียดเอานะ โอมาทิ้งท้ายแล้วออกไปทิ้งให้ชีคฮัมเดนยืนนิ่งประโยคทิ่มแทงใจที่ครั้งหนึ่งลันนาตะโกนใส่หน้าเขายังดังก้องอยู่ในหัว ฉันเกลียดคุณ ชีคหนุ่มพลุนพลันออกไปจากห้องพักทำให้พันเอกโอมาที่ยังไม่ได้กลับเข้าห้องตัวเองไปได้แต่ส่ายหน้าตามหลังแล้วหัวเราะปากแข็งแบบนี้เมียหนีนักต่อนักแล้วนะชีค ลันนาเตรียมข้าวของสำหรับที่จะทำอาหารในตอนเช้าเอาไว้โชคดีที่เจ้าของห้องพักใจดียอมอนุญาตให้เธอทำอาหารได้ขอแค่ไม่ส่งกลิ่นรบกวนห้องอื่นแต่จะว่าไปเธอก็ยังไม่เห็นว่าใกล้ๆห้องที่เธอพักอยู่จะมีคนอื่นพักอยู่เลยทั้งๆที่ด้านหลังมีคนอยู่ทุกห้อง วันนี้เธอซื้อของมาหลายอย่างโชคดีที่ไบรอนมาช่วยไว้ไม่อย่างนั้นเธอคงเหนื่อยกว่านี้หลายเท่าเพราะต้องหิ้วของขึ้นแท็กซี่ หญิงสาวเดินเอาของไปเก็บในตู้เย็นเสียงเคาะประตูดังขึ้นจึงคิดว่าเป็นของไบรอนเขาอาจจะลืมอะไรไว้ในห้องจึงรีบไปเปิดประตู ลืมอะไรชิคลันนาเบิกตากว้างเตรียมจะปิดประตูแต่ชิคหนุ่มใช้มือตัวเองกันเอาไว้อาศัยจังหวะที่เธอกำลังตกใจแทรกตัวผ่านเข้ามาจนได้ ลันนาก้าวถอยไปหลายก้าวแล้วคว้าไม้กวาดมาถือไว้เป็นเชิงขู่ อย่าเข้ามานะถ้าเข้ามาอย่าหาว่าฉันไม่เตือน ก่อนจะขู่ช่วยประเมินคู่ต่อสู้หน่อยได้ไหมว่าแค่ไม้กวาดอันเท่านี้มันจะทำให้ศัตรูเธอกลัวหรือเปล่าอันเล็กแค่นี้ฉันหักมันด้วยมือเปล่าก็ยังได้เลย ชีคฮัมเดนส่ายหน้าลันนาเองก็น่าเสียเพราะรู้ดีว่าชีคฮัมเดนมีฝีมือในการต่อสู้ทั้งมือเปล่าและการใช้อาวุธไม้กวาดแค่นี้ไม่คณามือเขาแน่ มาทำไมต้องการอะไรอีกฉันก็ตกต่ำสมใจคุณแล้วนี่ใช้คนมาปล้นอะไรอีกเอาเลยฉันมีเงินอยู่ในกระเป๋าหรือจะขโมยของกินที่ฉันซื้อมาเอาเลยถ้ามันทำให้คุณสะใจ ลันนาประชดซุ้มเสียงของเธอออกแววขมขื่นริมฝีปากสั่นระริกเพราะต้องกลั้นเสียงร้องไห้ จะเชื่อหรือไม่ก็ได้นะฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่เชื่อในเมื่อคุณเป็นคนเดียวที่อยากให้ฉันตกต่ำคุณเป็นคนเดียวที่จะคอยสมน้ำหน้าฉันตอนฉันลำบาก ลันนาตวาดชีคฮัมเดนถอนหายใจแต่ก็ไม่ได้แก้ตัวอะไรอีกเพราะเขาเองก็รู้ดีว่าเป็นฝีมือใครและไม่คิดจะห้ามปรามคนทำเช่นกัน นั่นจะทำอะไร ชายหนุ่มบุ้ยปากไปยังผักสดที่ถูกหั่นเอาไว้ส่วนหนึ่ง เรื่องของฉัน ให้ตายเถอะจะพูดดีๆกับฉันมันจะตายหรือไง ชีคหนุ่มส่งเสียงละอาแล้วเดินไปหยิบผักมามองวัตถุดิบแล้วหันมาทางเธอ จะทำอาหารคาซิตาเหรอ ไม่ใช่แต่ของทุกอย่างดูเหมือนจะใช่นะ เขากวาดสายตามองอีกครั้งแล้วบอกหน้าตาเฉย เตรียมไปถึงไหนแล้วฉันจะช่วย อะไรนะ ลันนาเลิกคิ้วไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยินและตัวคนพูดเองก็หยิบผักที่เธอหั่นค้างเอาไว้มาหั่นต่อแม้ท่าทางเก๊ๆกังๆแต่ก็ดูพยายามเต็มที่ นิดไม่ต้อง ลันนาตรงเข้ามาแย่งมีดไปจากเขาแต่ชีคฮัมเดนแย่งคืนพร้อมกับดุ ใครให้มาแย่งมีดกันแบบนี้เดี๋ยวก็บาดมือหรอก อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหมคะปล่อยฉันไปสักทีสิ ลันนาตวาดอย่างเหลืออดน้ำตาไหลแต่พยายามปาดมันออกไปจากใบหน้า ร้องไห้เป็นเด็กๆไปได้แบบนี้ไม่สมกับเป็นเธอเลย ฉันก็คนมีหัวใจมีความรู้สึกโดนแกล้งตลอดเวลาแบบนี้ใครจะไปทนไหว ชีคจะใจร้ายกับฉันไปถึงไหนจะให้ฉันคุกเข่าให้คุณเหรอได้ ถ้ามันจะทำให้คุณเลิกยุ่งกับฉัน ลันนาคุกเข่าลงแต่ชายหนุ่มตวัดเอวเอาไว้แล้วดึงเข้ามาหาตัว เรียมฝีปากเขาเคลื่อนมาซับน้ำตาให้ ฉันเลิกยุ่งกับเธอไม่ได้หรอก ชีคฮัมเดนขยับปากจะพูดแต่ลันนาเป็นฝ่ายตัดพ้อก่อน คุณมันใจร้ายอำมหิตฉันรู้ว่าคุณเสียหน้าที่ฉันกับคุณไซร่าวางแผนหลอกคุณแต่เราก็ไม่ได้ตั้งใจตอนนี้คุณกับคุณไซร่าก็ลงเอยกันแล้วคุณให้อภัยเธอได้ทำไมให้อภัยฉันไม่ได้ คำพูดที่เตรียมจะบอกถูกกลืนหายไปเขาจึงได้แต่วางมือบนเส้นผมเธอแล้วเขย่าเล่น ลันนามองเขาตาปริบๆนานแค่ไหนแล้วที่เขาไม่ได้มีทีท่าอ่อนโยนกับเธอแบบนี้ มาเตรียมของได้แล้วจะทำไปขายไม่ใช่เหรอ คุณรู้ได้ยังไงเดา เขาตอบแค่สั้นๆแล้วหันหลังมาหั่นผักต่อ ลันนาอยากจะห้ามแต่ก็รู้ดีว่าคนอย่างเขาห้ามให้ตายถ้าเขาอยากจะทำสักอย่างเธอก็ห้ามไม่ได้ เร็วสิ เมื่อเขาเร่งมาเธอจึงต้องหันมาเตรียมหั่นเครื่องเทศเข้าเครื่องปั่นเอาไว้อาหารของคาซิตาส่วนใหญ่ใช้เครื่องเทศกลิ่นแรงแต่รสชาติก็จัดจ้านเธอจึงปรับรสให้เข้ากับคนที่นี่เพราะกลัวลูกค้าซื้อไปแล้วกินไม่ได้ ลันนาเหลือบมองคนข้างๆที่หั่นผักจนเสร็จแล้วจนมาถึงหัวหอมใหญ่เธอเห็นเขาสูดจมูกและยกมือมาป้ายตาพอหันมาทางเธอก็เห็นน้ำตาเขาไหลจึงอดหัวเราะออกมาไม่ได้ ขำอะไรคนอุตส่าห์ช่วย ใครขอล่ะคะคิดว่าเก่งนักหรือไงถึงจะทำคนเดียวได้ทุกอย่างยอมรับความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้างก็ได้โดยเฉพาะผู้ชายที่เป็นสามีของเธอ ชีคฮัมเดนหันไปหั่นหอมต่อไม่ได้หันมาสบตากับเธอเมื่อพูดประโยคนี้เธอจึงไม่รู้ว่าเขาจริงจังกับคำว่าสามีแค่ไหนแต่เธอเห็นเขาแอบยิ้ม บ้าจริงคิดจะเล่นตลกอะไรของเขาเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีวันนี้ไปกินยาตัวไหนผิดมาถึงได้มาทำดีกับเธอแต่อย่าหวังเลยว่าเธอจะใจอ่อนยอมกลับไปเป็นนางบำเรอของเขาง่ายๆฉันไม่มีสามีไม่เคยมีและไม่คิดจะมีด้วย พรหมจารีที่เสียไปแล้วมันเรียกกลับคืนมาได้ด้วยเหรอ ชีคฮัมเดนหันมาถามยิ้มยิ้มเพราะรู้ดีว่าเขาเป็นผู้ชายคนแรกของเธอ นี่คุณ ทีนี้เลิกพูดว่าตัวเองไม่เคยมีแบบนี้ผู้ชายคนอื่นได้ยินจะหาว่าเธอย้อมแมวขาย เขาบอกเสียงเข้มคราวนี้ลันนาอยู่ในท่าอ้าปากค้างปลายนิ้วที่เต็มไปด้วยกลิ่นหัวหอมจึงแตะมาบนจมูกเธอมันฉุนจนเธอต้องจามออกมาหลายที โหน้ำลายเต็มบ้าฉันปิดปากตลอด หญิงสาวตีไปบนท่อนแขนปลายนิ้วเขาจึงแตะมาบนจมูกเธออีกรอบ นี่อย่ามาแกล้งฉันนะคะคิดว่าเป็นชีคแล้วจะทำอะไรกับใครก็ได้หรือไง ปกติก็เป็นอย่างนั้นแต่มีบางคนที่อยากจะทำแต่ทำไม่ได้ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้ใจแข็งเป็นบ้า ลันนาเม้มปากตัวเองแน่นเพราะไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงเธอหรือเปล่าเธอหันหลังให้แล้วคว้าเครื่องปั่นหลบไปอีกทางมือไม้มันเกะกะไปหมดจนจานเครื่องเทศร่วงหล่นลงกับพื้น โธ่ หญิงสาวถอนหายใจเตรียมทุกอย่างมาครึ่งค่อนชั่วโมงเท่ากับเสียเวลาเปล่าทั้งหมดนี้เธอโยนความผิดให้เขาคนเดียวเลยจะมาช่วยหรือมาทำให้วุ่นวายก็ไม่รู้นี่เป็นวิธีการแก้เขินของเธอเหรอแม่สาวเลี้ยงหมูเดี๋ยวหกเดี๋ยวหล่นแบบนี้ทั้งคืนก็ไม่เสร็จมัวแต่เตรียมของพวกนี้เมื่อไหร่จะได้ทำอย่างอื่น อย่างอื่น ลันนาเสียงสั่นเริ่มกลัวเขาเพิ่มขึ้นมาทุกที พอเขาย่อตัวลงมาช่วยเก็บเธอก็ลุกพรวดขึ้นพร้อมกับออกปากไล่ คุณกลับได้แล้วชีคฮัมเดนดึกป่านนี้แล้วเดี๋ยวคุณไซร่าเป็นห่วง ไซร่าอยู่กับป้าของเขาไม่มีเวลามาสนใจฉันหรอก อ๋อแบบนี้เองถึงตามมาวุ่นวายกับเธอ เป็นอะไรหน้าบึ้งอีกแล้ว ชีคฮัมเดนเชยปลายคางเธอขึ้นแต่ลันนาสะบัดออกความน้อยใจที่ไม่รู้มาจากไหนถาโถมเข้ามาจนต้องหันหลังให้เพื่อซ่อนน้ำตาปกติเธอเป็นคนร้องไห้ยากหากไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายไม่มีทางที่มันจะไหลออกมาง่ายๆแต่พอได้เจอกับเขาเธอกลายเป็นนางเอกเจ้าน้ำตาไปได้ยังไงก็ไม่รู้ ลันนาเทของที่ตกลงถังขยะแล้วหันไปก้มหน้าก้มตาปอกเครื่องเทศใหม่ไม่พูดไม่จาไม่ว่าเขาจะแย่อย่างไรเธอก็ทำเหมือนเขาเป็นอากาศ ลันนาฉันถามว่าเธอจะตำแป้งห่อตอนนี้เลยไหมทำไมไม่ตอบ ลันนาเดินผ่านหน้าเขาไปเหมือนเขาเป็นอากาศทำให้เขานึกมันเขี้ยว จึงเดินตามเธอมาติดๆพอถึงตัวก็รวบเอวมาแล้วยกขึ้นไปนั่งบนเคาน์เตอร์ครัวตัวเขาแทรกเข้ามากลางหว่างขาลันนากลัวตกจึงวาดวงแขนมาโอบรอบคอเขาไว้พร้อมกับโวยวาย ปล่อยฉันนะทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย เห็นฉันอยู่ในสายตาแล้วเหรอ เห็นเต็มสองตาเลยด้วยแต่ที่ทำเป็นไม่เห็นเพราะไม่อยากเห็นหน้าไม่อยากอยู่ใกล้ได้ยินไหมคะ ลันนาเสียงเข้มขยับสะโพกออกจากเคาน์เตอร์แต่เขากดตัวเธอไว้จนกระดิกไม่ได้ใบหน้าหล่อเหลาชวนให้ใจละลายของเขาอยู่ห่างจากหน้าเธอแค่เท่าแมลงวันบินผ่าน ตาของเธอถูกแรงดึงดูดจากดวงตาสีสนิมของเขาตรึงไว้ไม่ให้เบือนหน้าออกไปทางอื่นพร้อมกับที่เขาถามขึ้น เกลียดฉันมากขนาดนั้นเลยเหรอ เกลียด ลันนาบอกแต่คราวนี้เธอหลับตาหัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆเมื่อลมหายใจร้อนเผาเป่ารดลงมาบนหน้าปากเขาสัมผัสอ้อยอิ่งบนปากเธอหากตอนนี้เธอเป็นเทียนไขก็คงจะละลายลงไปกองกับพื้นแน่ คนที่หลบตาแล้วตอบมันแปลว่ากำลังโกหกอยู่นะ ลันนาฝืนลืมตาขึ้นแล้วสบตากับเขาไม่ยอมหลบแต่เธอเพิ่งรู้ว่าตัวเองคิดผิดเพราะแววตาที่ดูเหมือนจะฉาบความรู้สึกซ่อนเร้นบางอย่างมันทำให้เธอไม่ได้ขัดขืนเมื่อปากของเขาแนบลงมาบดขยี้ดูดดื่มปลายลิ้นแทรกเข้ามาเกี่ยวไล้ลิ้นเธอเล่น ส่งกระแสเร่งเร้านั้นให้เกี่ยวตอบ เป็นจูบต่อเนื่องยาวนานเกือบ10 นาทีที่เธอไม่อาจห้ามตัวเองไม่ให้ตอบสนองเขาได้ เธอจูบเขาจูบอย่างเรียกร้องในกันและกันเธอต้องพยายามอย่างหนักในการบังคับมือไม่ให้ดึงถึงเสื้อเชิ้ตแขนยาวที่เขาสวมอยู่ออก ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่17ค่ะสามารถดาวน์โหลดไปอ่านเต็มๆฉบับไม่ตัดเลิฟซีนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปที่ทิ้งไว้ให้นะคะ